ไม่แกไม่แกไม่แบบแกไม่แกไม่รับบทคนป่วยเลย ไม่ทำแบบไม่อ่อนแอให้เห็นเลย ใจแข็งมากใจแข็ง เป็นผู้หญิงใจใจเด็ดอะ ไม่อายด้วยนะโกนพงโกนผมไม่ไม่อาย โกนผมโกนอะไรไม่อาย ใช้ชีวิตแบบ ใช้ชีวิตแบบ เหมือนแบบ คนปกติมากไม่อาย ไม่อายโกนได้เลย ปกติผู้หญิงอะนะโกนหัวนะ อะไรเงี้ยบางคนทำใจไม่ได้นะบางคนทำใจไม่ได้ตอมใจก็มีนะ พอตอมใจปุ๊บร่างกายอ่อนแอค่าเลือดไม่ผ่านอะไรไม่ผ่านให้คีโมไม่ได้ มะเร็งอะที่ตายเร็วเพราะว่าให้คีโมไม่ได้นะ แพ้คีโมแล้วก็ให้คีโมไม่ได้ อ่อนแอติดเชื้อก็ตายตุย แต่ถ้ายังแบบว่าค่าเลือดดีอะไรดี ร่างกายยังแข็งแรงภูมิต้านทานยังทำงานได้ดีอะไรได้ดี ยังแบบให้คีโมได้ให้อะไรได้ มันก็คีโมมันก็จะไป ไประงับการ เติบโตของตัวโรคใช่ไหมมันก็จะยังอยู่ได้อีกได้อีกนานน่ะอันนี้คือ คือ มะเร็ง ยกเว้นแต่ว่ามันลุกลามไปในจุดอวัยวะที่สำคัญ แล้วมันไม่ตอบสนองอันนั้นก็นั่นแหละก็คือจบแล้วถ้าถ้าไปอวัยวะสำคัญนะนะแต่ถ้า ยังไม่ไปอวัยวะสำคัญมากอะไรอย่างนี้แล้วก็ยัง โรคยังตอบสนองกับการรักษาโอกาสที่คนไข้จะใช้ชีวิตอยู่ได้ อีกยาวก็มีโอกาสสูง บางคนน่ะทำไมเป็นมะเร็งแต่อยู่ได้เป็นสิบปีไม่ได้บอกว่าจะหายนะแต่มันยืดอายุ สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อีกเป็นสิบสิบปีเพราะว่าอะไรเพราะว่า ร่างกายมันยังแข็งแรงมันตอบสนองต่อการรักษาไง นั่นแหละทุกคนก็ต้องสู้นะคะใครเป็นอะไรก็ต้องสู้นะ ต้องสู้สู้ อืม รักษาได้ก็ ก็ต้องรักษา คุณแม่ดิฉันจะไม่รักษาทีนึงแล้วตอนที่แบบให้ยามุ่งเป้าอ่ะ แพ้ไงแพ้ แพ้แล้วก็ ติดเชื้อ ติดเชื้อในกระแสเลือด ครั้งหนึ่งตอนที่ตอนที่เปลี่ยนมาให้ยามุ่งเป้าอ่ะ ก็จะไม่รักษาแล้วท้อบอกจะรักษาตามอาการไปแล้วกัน ก็เลยบอกไม่ได้บอกว่าต้อง เรายังแบบ คนอื่นนะคนอื่นเขา คนอื่นเขาเป็นหนักกว่าเราอีกเขายังไม่ยอมแพ้เลยเขายังสู้ยังอะไร เออเขายังสู้เขายังพยายามดิ้นรนเลยบางคนน่ะเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่พร้อมเหมือนเรานะ นะ เขายังแบบสู้เลย อันนี้เราอยู่ในจุดที่เออเราพอ มีเงินมีทองที่จะดูแลรักษาได้ความเป็นอยู่เราก็ยัง ดีกว่าใครตั้งหลายคนทำไมเราจะไปยอมแพ้ง่ายๆมันไม่ได้นะ เราต้องเอาคนที่เขาแบบ เขาลำบากกว่าเราแต่เขาสู้อ่ะ เราต้องเอาเขาเป็นแบบอย่างใช่ไหม เรานี่ยังดียังแบบ ยังแบบโอ้สะดวกสบาย จะไปให้ยาให้อะไรก็มีรถส่วนตัวมีอะไร ไม่ได้แบบลำบากไม่ได้อยู่ลำบากลำบน เดินทางก็สะดวกสบาย เราต้องสู้สิแต่เพิ่นเราต้องสู้สิ ก็เลยต้องให้สู้ ใช่ เราก็ต้องสู้สิ นางก็เลยสู้ นางก็เลยสู้ค่ะ นางก็เลยสู้ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนดีกว่าเขาน่าจะลงมาแล้วดูข้างบนดีกว่า แค่ปล่อยให้ฉันอยู่ใจ เธอได้ไหม เก็บของทุกวันนะ ช่างฟ้าเห็นเก็บของทุกวัน ไปดูก่อน มีคนบอกดูทุกอย่างเหมือนบ้านตัวเอง ดูได้ค่ะดูเลย เผื่อเอาไปเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยแต่ดิฉันยังดีที่ดิฉันแบบ ได้ชั้นสองที่ถูกใจนะ ได้ชั้นสองที่มันฝ้าสูงอะไรสูง ถูกใจมาก หลังจากที่ชั้นหนึ่งแบบดูแบบ ดูแบบต่ำเกินไป ก็ยังได้แบบชั้นสองที่ดูแบบ สูงโปร่งถูกใจ สร้างใหญ่โตให้ใครอยู่เหรอคะให้แม่ให้แม่คุณอยู่มั้งคะถามแปลกๆ <laughs> ถามแปลกๆสร้างสร้างใหญ่โตให้ใครอยู่อยู่เองสิคะ จะไปสร้างให้แม่ใครเขาอยู่ล่ะคะพี่ อยู่คนเดียวสิ อยู่เอง อยู่เองสิคะจะไปสร้างคุณพี่ก็ถามแปลกๆไปสร้างใหญ่โตให้ใครอยู่สร้างให้ตัวเองอยู่สิคะ สร้างให้ใครอยู่ล่ะอุ้ยห้องนี้ลมเย็น อ๋อขอบคุณสลับหมี่ค่ะ เนี่ยตรงนี้ลมเข้าตอนเย็น โอ้ ลมเข้าตอนเย็น เห็นไหม ช่างไปแล้ว เก็บแล้ว เนี่ยช่างฝ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้น พี่อ้นพี่อ้น อ๋อพี่อ้นสวัสดีค่ะติดตามพี่อ้นก่อนพี่อ้นสลาวุธ พี่อ้นขอบพระคุณค่ะ พี่อ้นสุดหล่อของน้องนี่นึกว่าใคร วิวสวยนะ <laughs> ไม่ไม่ได้ดูโปรไฟล์ไงก็เลยไม่มองไม่รู้ว่าใคร ใช่ไหมพี่ต่อย นี่เสร็จแล้ว รอช่างสีเข้าละช่างสีเข้าก็ทาผ้า ทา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  ทาทาทา วันนี้ช่างเลิกมืดค่ะก็เลยอยู่ได้แต่เดี๋ยวดิฉันก็จะกลับบ้านละตอนนี้ช่างอยู่ช่างเลิกมืดก็เลยแบบอยู่ได้ ตอนกลางคืนมาก็ไม่ไปไหนละอยู่ห้องนี้เลย ห้องนี้จะเป็นห้องที่ หลังแบบแดดร่ม โอ้ยสนุกมากพี่อ้นต้องไปดูนะคะ สนุก <laughs> หนังพี่พจน์อานนท์น่ะ หอแต๋วแตก ต้องไปดูค่ะ ต้องไปดูค่ะ <laughs> รับประกัน รับประกัน หนังพี่พจน์ขายขำอย่างเดียว วันที่ยี่สิบสี่นะคะทุกคนเขาเชิญไปอยู่นะที่อะไรนะ วันที่ยี่สิบสี่เขาเชิญไปอยู่นะคะที่พารากอนนะคะ รอบเปิดตัวนะคะใครอยากจะไปดูก็ได้นะแต่งตัวธีมแบบพระสนมจีนไปต้อนรับเอ่อพี่จตุรงค์อะไรอย่างนี้นะคะฮองเฮากับพี่โกตีนะคะเขามีของแจกด้วยนะจากพี่จากพี่ฉัตรพี่ฉัตรเอาของไปแจกด้วยค่ะ เผื่อใครอยากไปร่วมงานก็ได้นะ นักข่าวลงชื่อไปเยอะมาก นักข่าวลงชื่อไปเยอะมากค่ะ ไปนะไปจอยๆกันไปให้กำลังใจ <laughs> ไปจอยๆกันนะคะเด้อไปให้กำลังใจกันนะคะ <laughs> อย่าไปคิดอะไรมากค่ะดูหนังพี่พจน์อานนท์น่ะ อย่าไปคิดอะไรมากค่ะดูหนังพี่พจน์อานนท์ ต้องถอดสมองก่อนเข้าโรงหนังค่ะ <laughs> แต่ภาคนี้จัดเต็มจริงนะเฉพาะชุดน่ะเป็นล้านน่ะ พี่ อะไรนะ ใครวะ ดูซิจำชื่อผู้กำกับไม่ได้พี่พจน์อานนท์บอกลงทุน คอสตูม คอสตูมลงทุนมากค่ะ จัดเต็มก็ดูชุดที่ดิฉันใส่สิเธอ สามชั้นสี่ชั้น ฝากด้วยนะคะแต่ถ้าเข้าโรงหนังเข้าโรงหนังจริงๆคือยี่สิบห้านะคะเผื่อใครสนใจนะคะฝากด้วย ฝากด้วยเรื่องนี้ดิฉันดูได้แสดงแบบเป็นเรื่องเป็นราวที่สุดแล้วน่าจะได้ออกอยู่ประมาณ สี่ห้า ฉากได้อยู่นะคะ <laughs> <laughs> น่าน่าน่าจะแบบว่า น่าจะเจอดิฉันในหนังอยู่สักประมาณสี่ห้าฉากนะคะ ถือว่าได้ร่วมได้ได้ร่วมแสดงแบบเป็นเรื่องเป็นราวสุดละ <laughs> ปกติโผล่ไปฉากสองฉากนะคะเออ อยากดูห้องน้ำห้องน้ำยังไม่เสร็จเลยพี่ยังไม่มีอะไรเลยห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำส่วนตัวค่ะอันนี้ห้องน้ำส่วนตัว มันมืดแล้วอะเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้ว เนี่ยมันไม่มีอะไรเลย สุขภัณฑ์ยังไม่เข้าอะไรยังไม่เข้าเดี๋ยวรอนะคะรอก่อน มันต้องเห็นคือ บ้านสไตล์มินิมอลอะตอนที่มันเป็นโครงอะตอนที่มันยังเป็นแค่แบบโครงสร้างโครงอะไรเงี้ยมันจะดูไม่ออกแล้วมันจะไม่เห็นความสวยมันจะสวยตอนที่แบบว่าเสร็จแล้วทุกอย่างเข้าที่เข้าทางของมันอะไรของมันเนี่ยคุณดูอันนี้สิเนี่ยบ้านดิฉันมีเสาใหญ่อยู่ข้างหน้าบ้านนะสองเสานะนี่นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่นี่เนี่ยที่ก็ทำท่อไว้เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวคุณดูนะ นี่มันยังไม่ได้ใส่มันจะมีแบบเสาที่เป็นแบบเสาแบบซี่ไม้อะ ซี่ไม้ซี่ไม้แบบสูงๆยาวๆคุณรอได้เลย มันยัง มันยังไม่อันนี้ค่ะมันก็เลยยังดูไม่ออกนะว่ามันจะเป็นยังไง คุณต้องรอดูค่ะคุณต้องรอดูนะคะ อันนี้อะไรวะ กว้างดีอะ กว้างขวางดี เอ่อ ใช่ค่ะ ก็คือมีแบบบ้านเองมีแบบบ้านในใจเอง แบบบ้านในใจเองมี reference เองแล้วก็เอาไป ไปให้สถาปนิกของบริษัทช่วยดูแล้วก็มา อ่าช่วยกันแบบ ให้มันมีสไตล์เป็นแบบของเราอะค่ะแต่มี reference แต่ใน reference ของดิฉันน่ะเขาจะของเขาจะเป็นคล้ายๆบ้านสวนชั้นล่างเขาเหมือนจะเปิดโล่ง ชั้นล่างเขาจะเหมือนจะเปิดเปิดโล่งแล้วเขาก็จะมีบันไดขึ้นมาบ้านเขาจะอยู่เป็นชั้นสองคล้ายๆแบบบ้าน บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ก็จะสไตล์คล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ว่าของเราก็เอามาทำเป็นแบบของเราก็คือเราก็เน้นทั้งสองชั้นเลยชั้นล่างชั้นบน ข้างล่างแทนที่เราจะทำเป็นแบบใต้ถุนอย่างเดียวเราก็ทำเป็นอันนี้เลยแต่ว่า ให้มันออกมาเป็น สไตล์เราอะค่ะ สไตล์เรา เนี่ยพอตีฝ้าตีอะไรแล้วมันก็เริ่มสวยแล้วไงทุกคนเห็นเปล่า พอมันเริ่มตีเริ่มตีฝ้าเดี๋ยวทาสีทาอะไรมันก็จะเริ่มแบบ เนี่ยตัวเนี้ยมุมเนี้ยมุมล้านแปดเห็นไหมตอนเย็น ห้องนี้จะเป็นห้องที่ดิฉันน่าจะอยู่เยอะที่สุด นะคะน่าจะน่าจะใช้เป็นที่ทำงานพักผ่อนนู่นนี่นั่นไปช่วงกลางช่วงกลางคืนน่ะเพราะว่าหลังห้าโมงเย็นมันจะล่มค่ะห้องนี้แต่ตอนกลางวันห้องนี้จะร้อนนะ แต่ดิฉันออกแบบและให้เขาออกแบบให้ช่วยโดยการใส่ระแนงไม้ตรงนี้แต่ตรงนี้จะใส่ระแนงไม้หมดเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใส่ระแนงไม้ ใช่จะเห็นพระอาทิตย์ตกค่ะตรงนี้นี่ นู่นน่ะเห็นไปถึงนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นเจ้าหลาวนะ ตรงนู้นเป็นเจ้าหลาวนะคะตรงนู้นนะเห็นไหมเห็นไหมตรงนู้นนะแล้ว เขาที่เห็นน่ะคือเขาเจ้าหลาวนะคะ ไปตรงนู้นมันก็จะแบบ
ตาเองคนโต๊ะเองเอาหมู
มืดแหละ ไฟที่เห็นนี่จะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์นะคะ นะคะศูนย์บาทไฟไฟศูนย์บาท ไฟศูนย์บาทจากโซลาร์เซลล์ ไฟศูนย์บาทจากโซลาร์เซลล์ โอ้ยมาไกลแล้ว มีนาค่ะต้นมีนาแล้วเสร็จสรุปถ้าสมมติว่าเสร็จมีนาก็ครบรอบหนึ่งปีพอดีกับบ้านหลังนี้ที่ทำนะคะเพราะว่าเริ่มวางเสาเข็มมีนาถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะจำได้ว่าดิฉันแบบลงเสาเข็มต้นต้นมีนา นี่ตัวนี้ก็ติดแล้วเห็นไหมตัวนี้ก็ติดแล้วเห็นไหมเนี่ย มีนา มันก็จะเป็นห้องทำงานแล้วก็จะเป็นห้องพระนะคะพระจะอยู่ตรงนี้ หันออกไปตรงนี้ ทางทิศตะวันออกตรงนู้นจะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องนี้สำหรับแบบ ให้แสงแบบเข้ามา แล้วก็มีจะมีพระอยู่ตรงนี้พระจะอยู่ผนังฝั่งนี้เดี๋ยวจะบุอีก จะบุอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ค่ะตรงนี้บุผนังซ้อนกันอีกชั้นหนึ่ง นะ ถ้าใครเชื่อหลักฮวงจุ้ยเขาก็จะบอกว่า เขาจะไม่ให้พระใช้ผนังห้องพระไม่ควรเป็นผนังเดียวกับห้องน้ำแต่จริงๆดิฉันไม่ได้เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนะ แต่มันต้องบุมันจะได้สวยไงเพราะว่า มันต้องเป็นผนังแบบ มืดละทุกคนจ๋ามืดละ มันต้องเป็นแบบไม้ built-in สวยๆข้างหลังเป็นแบบไม้สวยๆมันจะ มันจะสวย ถ้าเอาผนังนี้เลยมันไม่สวย รอเลยค่ะฝาก ฝากขอกำลังใจจากทุกคนด้วย รอเลย ตอนนี้บ้านหนูนกมาอยู่เยอะเลยค่ะขี้เปื้อนมากปัญหาใหญ่เลย เออลองปรึกษาบริษัทหรืออะไรไหมคะที่จะกำจัดนกนกเป็นนกอะไรคะเป็นนกอะไร เป็นนกอะไรคะ อืม ทุกบ้านมันต้องมีปัญหาหมดแหละทุกบ้านมันต้องมีปัญหาหมดแต่ทุกปัญหาดิฉันว่ามันมีวิธีการแก้ได้อยู่ ก็ก็ลองดูนะคะ ไม่มีที่นี่ไม่มีนกพิราบเลยไม่มีนกพิราบเลย แถวนี้ไม่มีนกพิราบเพราะว่ามันมีเหยี่ยว มันมีเหยี่ยวค่ะมันก็เลยไม่มีนกพิราบแถวนี้ไม่มีนกพิราบเลยมีแต่นกตัวเล็กๆมีแต่นกกระจิบ มีแต่นกกระจิบ แถวนี้ไม่มีนกพิราบค่ะเพราะว่ามันมีเหยี่ยว พิราบมันกลัวเหยี่ยว มันมีมันมีนกเหยี่ยวค่ะมันมีเหยี่ยว ไม่มีนกพิราบ นกพิราบไม่ไหวเหมือนกันนะสกปรกเออถ้าแบบเป็นนกตัวเล็กๆนกกระจิบกระจาบอะไรเงี้ยโอเคอยู่ โอเคอยู่ได้อยู่ โอเคอยู่ได้อยู่ แต่ถ้านกพิราบมาเขาไม่เอาเหมือนกันนะไม่ ไม่สู้เหมือนกัน <laughs> ไปแล้วช่างไปแล้ว ช่างไปแล้วเดี๋ยวดิฉันก็จะไปแล้วเหมือนกัน มืดละ มืดแล้วค่ะ ขอให้เธอได้มีพันธะใดๆที่บ้านนกพิราบเพียบเลยเออนกพิราบเชื้อโรคค่ะแล้วสกปรกจริงสกปรกแล้วก็มีเชื้อโรคด้วย แต่แถวนี้ไม่มีค่ะไม่มีนกพิราบเพราะมันอยู่บนเขาอะมันไม่มี ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมที่ว่ามันมีเหยี่ยวด้วยนะคะมันก็เลยไม่มีนกพิราบไม่รู้ว่า เกี่ยวกันหรือเปล่า แต่มันไม่มีนะมีแต่นกกระจิบกระจาบ ป้ายทุกคนที่ฉันจะลงแล้วมันมืดแล้ว โอ้ยตายห่าละเลิกละ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ดูใน TikTok นะคือแบบ ที่แบบอยู่ดีๆนะมันรู้นะมันมันขึ้นตามความสนใจหรือเปล่านะ ดูแบบสร้างบ้านกันที่เขาเอาแบบคนตรวจบ้านมาตรวจปัญหาตลกมากเลยโครงบันไดก็แบบงกแงกงกแงกงกแงก บ้านราคาสี่ล้านกว่าบาทนะ เออเจอผู้รับเหมาไม่ดีก็ ไอ้เนี่ยมันมีอยู่ช่องหนึ่งที่ฉันเจอไอ้เนี่ยไอ้ราวบันไดตรงเนี้ยโอ้โหถ้าพิงเนี่ยมึงไม่หงายหลังเลยเหรอ แต่ของดิฉันจะใส่กระจกนิรภัยหมดเลยนะคะอันนี้อยู่ในงบอยู่ในสัญญาค่ะใส่กระจกนิรภัย ติดกระจกนิรภัยหมดเลย แน่นหนา แน่นหนาคงทน มืด เออแล้วราคาสี่ล้านห้า แล้วราคาสี่ล้านห้าดูใน TikTok บางทีสงสารเจ้าของบ้านเนาะทำไมอย่างนั้นวะ จ่ายเงินตั้งสี่ห้าล้านทำไมได้บ้านเหมือนบ้านกงเต็ก จ่ายเงินทั้งสี่ล้านห้าทำไมได้บ้านเหมือนบ้านกงเต็กงงมาก ทำไมอย่างนั้นนะ ราวบันไดคือแบบเหมือนของเล่นอะเหมือนเหล็กของเล่นก็เก๊กก็เก๊กก็เก๊ก ก็เก๊ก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 งง เออช่างฝ้าค่ะช่างฝ้าช่างฝ้าเขาทำงานดีเขามืออาชีพเขามืออาชีพ ช่างฝ้าอันดับหนึ่งของจันทบุรี คือดิฉันน่ะดีมากตรงที่หนึ่งคือดิฉันหนึ่งเนาะเราก็เป็นคนที่เป็นคนดังอ่ะพูดตรงๆเราเป็นอินฟูแล้วเราก็เป็นคนแบบว่าทุกคนก็รู้อะนะแพรรี่อ่ะมันเรื่องเยอะอ่ะ ความความแพรรี่อ่ะ มันชอบพูดมันเรื่องเยอะมันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เขาก็คงไม่อยากมาเสี่ยงกับดิฉันหรอก เนี่ยฝ้าดิฉันนะ เขาเพิ่มเหล็กให้เยอะกว่าหลังอื่น เอาจริงๆนะวันนั้นน่ะวันนั้นน่ะพี่วันลบมาเขาก็ถามก็คุยแบบเนี่ยบ้านคุณแพรรี่เนี่ยใส่เหล็กให้ใส่พิเศษนะก็คือปกติมันก็มาตรฐานอยู่แล้วแหละทั่วไปตามที่เขาใส่เหล็กไอ้เหล็กไอ้นั้นน่ะเหล็กไอ้ตรงฝ้าแต่เขาบอกว่าบ้านดิฉันน่ะเสริมพิเศษ <laughs> เขากลัวแบบว่าเขากลัวแบบมันมีปัญหามั้งบอกเสริมให้พิเศษเสริมพิเศษเลย ยอมเสริมให้พิเศษอืม คำว่าเสริมให้พิเศษก็หมายความอะไรหมายความว่าเขาก็ได้กำไรน้อยลงอ่ะเพราะเขาต้องแถมเหล็กให้ดิฉันอ่ะ ก็เสริมเขาบอกว่าเขาก็เสริมเหล็กให้เป็นพิเศษ ต้องพิเศษหมด เออเหล็กซีไลน์อะไรสักอย่างนั่นแหละไอ้เหล็กไอ้เหล็กที่ซีไลน์เหล็กที่มัน ไว้บนฝ้าเขาบอกเสริมให้พิเศษ <laughs> เขาเสริมให้พิเศษอ้าวเขาทำให้เราดีเราก็อวยให้เขาว่า เราก็ชมเขาอะไรเขาเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องรีวิวทั้งหมดอยู่แล้วใช่ปะล่ะเวลา เวลาเดี๋ยวบ้านเสร็จอย่างเงี้ยส่งมอบบ้านอะไรใช่ไหมเขาก็ต้องทำแบบ แบบรีวิวรีอะไรใช่ไหมบริษัทเขาก็ เขาก็ต้องขายผลงานนะเราก็ต้องรีวิวให้เขาดีอยู่แล้วถ้าถ้าเขาทำดีอ่ะถ้าเขาทำดีนะอันนี้ต้องบอกต้องตามเนื้อผ้านะถ้าเขาทำให้ดีก็เราก็รีวิวให้ฉ่ำอยู่แล้วอะ เราเป็นคนแบบตรงไปตรงมาอยู่แล้วเพราะว่า เวลาจ่ายเราไม่เคยต่อรองสักคำเลย เวลาจ่ายเราไม่เคยแบบต่อรองสักคำเลยส่งบิลมาปุ๊บโอนทันทีเลยงวดหนึ่งก็เกือบล้านอะงวดงวดตีไปงวดละล้านงวดละล้านเนี่ยจ่ายไปแล้ว เจ็ดแปดงวดแล้วเนี่ย ไม่เคยต่อสักคำเลย ขอให้แบบอย่าลดสเปคอย่าลดสเปควัสดุที่สร้างบ้านให้ก็แล้วกัน ขอแบบสเปคแบบ พรีเมียมทุกอย่างเกรดแบบพรีเมียมหมดเลย ตั้งแต่สายฟงสายไฟระบบองค์ระบบแอร์ยอมจ่าย ไปทุกคนเดี๋ยวพากลับบ้าน วันนี้ฉันจะพาทุกคนกลับบ้านนะจ๊ะไป ตกลงจะได้ไปเที่ยวงานอีนี่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูกัน กลัวไปแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะ ปลาย โอ้ยุง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกัดดีกำลัง